ออกประกาศพร้อมกันทั้งต้นสังกัดของบิวกิ้นและพีพีครับเรื่องของผู้ไม่หวังดีนะครับที่นำข้อมูลส่วนตัวและก็รูปภาพของทั้งคู่เนี่ยไปเปิดเผยโดยบิวกิ้นก็ยอมรับครับว่าเรื่องนี้มีที่มาเรื่อยๆนะครับผมโดยเฉพาะตอนนี้ที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยขึ้นยอมรับว่ามีอาการหวาดระแวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้อยู่บ่อยๆครับ
ใช่ นี่จะบอกว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเรามีไลฟ์หลายโครงการไปดูกันได้
ก็จะมีบ้างมีมาเรื่อยๆครับใช่
อย่างเรามี panic หรือว่าแบบ กดดัน
กังวลอะไรไหมอะไรเงี้ย
กังวลไหมว่าแบบ
ผมว่ามันก็จะมีบ้างนะครับหมายถึงว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะไรเงี้ยต่อถึงเราจะเป็นบุคคลสาธารณะอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกว่า
ครับ
เราไม่สามารถเป็นบุคคลสาธารณะตลอดเวลาหมายถึงว่าแม้กระทั่งช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาทำงานอะไรเงี้ยเวลาที่เราเจอคนที่มาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเรากำลังแบบ ปล่อยตัวสบายๆโดยที่ไม่ได้คิดว่าเราแบบกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่
มีใครจับจ้อง
อยู่ กับสาธารณะอะไรเงี้ยผมว่าพอเราเจอบางครั้งเราก็มีแอบเซ็งบ้างหรือว่าเราก็มีตกใจบ้างอะไรเงี้ยครับจริงๆหลังๆนี้
อ่าอ่า
ไปสนามบินเราก็จะพยายามแบบ หา บอดี้การ์ดอะไรเงี้ยหรือว่าบางมาตรการที่บางครั้งเราอาจจะแบบโอเคไม่ได้ซีเรียสมากว่า
ครับ
ในช่วงเวลาส่วนตัวเราปล่อยแบบผมอาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยผมไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะแบบผมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบทำงานตลอดเวลาตอนนี้มันก็อาจจะต้องมีการจัดการเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น
เรื่องที่ได้ไปโชว์ที่เทศกาลดนตรีใหญ่ในเมืองชิงเต่าประเทศจีนนะครับบิวกิ้นก็บอกว่าโอ้โหประทับใจมากๆทั้งจำนวนแฟนคลับที่มารอชมแล้วก็แฟนๆสามารถร้องเพลงไทยตามได้ครับ
เราไม่รู้มาก่อนว่า คนจะมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้ประมาณนึงว่าcapacity
ครับ
ของงานมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนมาจริงจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปถึงที่ชิงเต่าจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอเจอคนเราก็ ช็อกไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า คนเยอะจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เราก่อนจะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ยินเสียงแบบ เรียกชื่อแบบเริ่มแบบมีแบบทีมส่งมาให้ดูเริ่มมีแบบแฟนๆโบกธงป้ายแบบหรือว่าแบบเป็นคนที่เขามารออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
สิ่งที่มันเกินความคาดหวังไปเยอะมากๆเลยกับผมว่ามันคือพลังงานของคนที่ผมรู้สึกว่า เวลาที่ผมรู้สึกว่าการ support หรือว่าการสนับสนุนของเขาอ่ะ พอใจเขาอยู่ตรงเนี้ยมันถูกแสดงออกผ่านทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาเสียงที่มันออกมาหรือว่า expression ของใบหน้าตอนที่เราขึ้นไปเจอเขาหรือว่าป้ายเป้ยที่คนเขาทำมาหรือโปรเจกต์ที่เขาทำให้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่ผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นแล้วเราก็ดีใจที่ ในชีวิตนึงเรามีโอกาสได้รับสิ่งนี้สิ่งที่ตกใจที่สุดเลยคือ แฟนๆ เขาร้องเพลงภาษาไทยได้
ร้องเพลงได้เออใช่
ร้องเพลงภาษาไทยได้คือแบบผมก็เฮ้ยร้องเหมือนคนไทยเลยอะเหมือนเล่นโชว์ที่ไทยเลยอะไรเงี้ยแล้วเสียง คนในสเกลนั้นน่ะมันกระหึ่มมันสะท้อนมันแบบจนผมรู้สึกว่าผมเดินไปซ้ายไปขวามันมีแต่พลังงานที่แบบเติมพลังเราเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ